The Mask Ghost <laughs> อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะพี่เนตรอยากจะเล่าสักเรื่องหนึ่งฮะเวลามันอาจจะเหลือน้อยไปนิดแต่แต่ว่าตอนนี้คนยังเข้ามาชมกันเยอะมากๆนะตอนนี้ก็เกือบสองร้อยท่านนะเมื่อกี้ก็พีคสุดไปถึงสองร้อยสี่สิบท่านเลยเดี๋ยวพี่เนตรจะเล่าเรื่องนี้สักเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วก่อนที่จะอ่า อ่าจับรางวัลกันได้รางวัลกันไปนะฮะมีสองรางวัลวันนี้มีองค์ล็อกเก็ตคุดกับอ่า พยันท้าวเวสสุวรรณแจกให้สองรางวัลเลยฮะได้ได้ทั้งสองอย่างในหนึ่งรางวัลนะฮะได้ทั้งคุดด้วยทั้งอ่าพยันด้วยในหนึ่งรางวัลนะมีสองรางวัลนะฮะเดี๋ยวลองฟังกันก่อนนะฮะในเรื่องนี้ โอเคเดี๋ยวพี่นิดจะเล่าสักเรื่องหนึ่งนะฮะก็เป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่าพี่เนตรได้รับฟังรับอ่ามาจากคุณหมอท่านหนึ่งก็อยากจะมาทำมาถ่ายทอดให้กันฟังแล้วกันเนาะเออ คือเรื่องนี้พี่เนตรตั้งชื่อว่า สะกด อ่า สะกดจิตหลอนเนี่ยฮะเมื่อกี้บอกทีมงานไปลืมชื่อซะละเรื่องสะกดจิตหลอนเนาะก็เป็นเรื่องจากอ่าทางบ้านที่ส่งมาแล้วก็เป็นคุณหมอท่านหนึ่งนะฮะท่านก็ไม่ยอมเปิดเผยตัวเองแต่ว่า เราก็ได้เข้าไปดูโปรไฟล์ที่ท่านส่งมาก็ปรากฏว่าท่านเป็นหมอจริงๆนะฮะชื่อว่าคุณหมอเอนะฮะเป็นผู้ชาย คุณหมอเอเนี่ยตอนนี้อายุประมาณสักน่าจะสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดแล้วท่านก็บอกประมาณนี้แหละก็อายุมากกว่าคุณเนตรไม่กี่ปีหรอกแต่ว่าเป็นหมอด้านจิตเวชเนาะอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง คือย้อนไปเมื่อประมาณสักเจ็ดปีแปดปีก่อนเนี่ยคุณหมอเอเนี่ยเขา มาทำงานเป็น หมอจิต จิตเวชนะฮะใหม่ๆก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ การสะกดจิตนะฮะคือท่านก็ไปเรียนเมืองนงเมืองนอกมาแล้วก็ได้มาเป็นหมออยู่ที่ประเทศไทย ก็นำความรู้เกี่ยวกับการสะกดจิตนะฮะเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขานิยมกันมากๆแล้วก็ได้นำความรู้เกี่ยวกับสะกดจิตเนี่ย มาใช้ปรับใช้กับวิชาการแพทย์นะตัวพี่เนตรเองนี่ต้องกราบขอโทษไว้ก่อนนะฮะเผื่อบางทีพี่เนตรเนี่ยใช้ศัพท์ทางการแพทย์ไม่ถูกหรืออะไรไม่ถูกเนี่ยพี่เนตรไม่มีความรู้ด้านแพทย์นะแล้วก็ในการรักษาของแพทย์ในคุณหมอต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่เนตรพูดผิดพูดอะไรก็ไปก็ขออภัยนะฮะเผื่อมีคุณหมอท่านฟังนะฮะก็เนี่ยฮะจะเล่าตามที่คุณหมอท่านถ่ายทอดมาให้ฟังแล้วกัน คือคุณหมอท่านเนี่ยเขาก็ ทำงานตรงนี้นะฮะมาก็ประมาณสักสามปีหลังจากที่กลับจากประเทศนอกใหม่ๆนะฮะก็มาเป็นหมอเอกชนอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ก็เกี่ยวกับการบำบัดทางจิตนะฮะการพูดโน้มน้าวการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อสมัยนั้นเนี่ยทางประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่ยอมรับ และตอนปัจจุบันนี้ก็คงยังยังไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ คือว่าการที่เราจะไปเดินทางไปหาหมอเกี่ยวกับจิตเวชเนี่ย เท่ากับตัวเองเนี่ยมันเหมือนคนเป็นบ้าเดินทางไปหาหมออะไรเงี้ยถ้าเกิดออกออกมาก็จะคิดว่าตัวเองเป็นบ้าก็ มันก็อายๆนะไม่กล้าไปหาหมอแต่ทีนี้มันมีอยู่เคสหนึ่งที่ คุณหมอท่านบอกว่า ผมจำไม่ลืมเลย แล้วผมก็ จำมาจนทุกวันนี้นะฮะต้องบอกว่าคุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอเอเนี่ยเป็นหมอสมัยใหม่ ที่ไม่ได้เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ใดๆทั้งสิ้น คือไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทเป็นจบอะไรมาเนี่ยจากประเทศนอกนะฮะ ก็ไม่ได้มีความเชื่อเลยฮะ แล้วก็ อิงไปทางหลักวิทยาศาสตร์ในการสะกดจิตคนเนี่ยก็เพื่อจะแบบว่าบางครั้งคนไข้มาแล้วก็พูด ไม่หมดนะฮะก็ต้องใช้การสะกดจิต เอาจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยออกมาว่าคนคนนั้นนะฮะมีความบกพร่องตรงไหนมีปมด้อยตรงไหนจะได้จะได้แก้ได้ถูกจุด ทีนี้มันมีอยู่เคสหนึ่งที่ผู้หญิงท่านหนึ่งเนี่ย เป็นคนไทยนะแล้วเขาก็มีสามีเป็นฝรั่ง ต่างชาตินะฮะเขาเดินทางมาหาคุณหมอเอ แล้วเขาก็บอกว่า คุณหมอคะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาคุณหมออยู่เรื่องนึง ถ้าหนูเล่าไปแล้วเนี่ยหนูไม่รู้ว่าคุณหมอจะเชื่อหรือเปล่า แต่หนูก็อยากเล่าเพราะว่าในสิ่งที่หนูเจอมาเนี่ยมันเป็นเวลาเกือบสองปีแล้ว แล้วหนูก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเพราะว่าตัวเองเนี่ยก่อนหน้านั้นเป็นคนศาสนาพุทธนะแต่ว่าพอมาแต่งงานกับฝรั่งเนี่ยฮะก็เปลี่ยนศาสนาเป็นอ่าเป็นคริสต์นะเนาะ ก็ความเชื่อตรง การเป็นพุทธมันก็เลือนลางไปเพราะว่าไปนับถือศาสนาอีกศาสนาหนึ่ง ทีนี้ก็เดินทางมาแล้วก็บอกว่า หนูเนี่ย เวลาหนูนอนกับแฟน มันมีชายคนหนึ่ง ที่แต่งตัว คล้ายๆเหมือนคนนุ่งโจงกระเบน แล้วก็ถอดเสื้อ แล้วก็เอาผ้าขาวม้าหรือผ้าสี มานอนกับหนูทุกคืน ทั้งๆที่แฟนหนูเนี่ยก็นอนอยู่ด้วย ทีนี้หมอเขาก็อึ้งเขาก็บอกว่าสงสัยเราเป็น คนที่คิดมากหรือเปล่า เพราะสิ่งสิ่งนี้มันไม่น่ามีอ่ะน่าจะเป็นจิตใต้สำนึกมโนไปเองอะไรไปเองเนี่ยฮะ คุณหมอเอเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ละกัน เดี๋ยวผมจ่ายยาให้ เป็นเวลาเจ็ดวันนะ แล้วก็ กินยา แล้วก็พูดโน้มน้าวจิตใจโน่นนี่นั่นให้ผู้หญิงท่านนี้รู้สึกดีแล้วก็ให้ลืมความคิดตรงนั้นไป แล้วก็จ่ายยาไป แล้วก็บอกว่าถ้ามันไม่หายหรือมันไม่มีสิ่งอะไรที่มันดีขึ้นเนี่ยให้กลับมาหาหมอใหม่ ก็เลยจ่ายยาไปเจ็ดวัน ผู้หญิงท่านนี้หลังจากเจ็ดวันเนี่ยเขาก็เดินทางมาอีก พอเดินทางมาอีกก็เลยพูดว่า ตอนที่หมอจ่ายยาไปแล้วหนูก็ไปกินตามที่หมอสั่งทุกประการ ปรากฏว่า หนูเจอหนักกว่าเดิม คือในช่วงเวลาชีวิตที่กำลังจะหลับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในภวังค์หนึ่งเนี่ย เหมือนผู้ชายคนนี้ที่ถอดเสื้อแล้วก็นุ่งโจงกระเบนหรือเอาอะไรมาโพกหัวเนี่ย มานอนกับหนูทุกคืน แล้วก็พูดว่า มึงหนีกูไม่พ้นหรอก พูดคำนี้นะ เป็นคนที่มีผู้ชายที่แบบ อ่าค่อนข้างจะตัวใหญ่นิดนึงอ่ะแล้วก็มานอนแล้วก็เล่าให้สามีฟัง สามีก็บอกว่ามันไร้สาระอะไรเงี้ยคือแบบ ยูเป็นอะไรมากหรือเปล่าอะไรเงี้ยจนแบบ ตัวเองไม่คิดจะไปปรึกษาใครก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยมาตัดสินใจมาหาหมออีกครั้งหนึ่งใน ในวันที่เจ็ดนะฮะผ่านไปเจ็ดวัน พอมาหาหมอแล้วเนี่ยหมอก็บอกว่า ถ้ามันไม่หายจริงเนี่ยผมต้องใช้วิธีสะกดจิตนะ สะกดจิตให้คุณจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมัน มัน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 พูดออกมาว่าไอ้เรื่องที่คุณพูดเนี่ยมันจริงไหมมันเกิดตรงไหนมันมีปมตรงไหน ก็เลยตัดสินใจเนี่ยทำการสะกดจิต ในห้องสะกดจิตนะฮะขออธิบายนิดนึงก็จะเป็นเตียงเตียงนอนที่ ราบเรียบลงไปแล้วก็เอาหมอนหนุนตามปกติเนี่ยฮะ เป็นเตียงเหมือนอ่าคล้ายๆถ้าเราไปสระผมในห้องเสริมสวยนะในร้านเสริมสวยก็เป็นเตียงประมาณนั้น แล้วก็มีโคมไฟเนี่ย อ่าหนึ่งดวงที่เป็นไฟเหลืองๆเหมือนห้องสืบสวนนะฮะ ทิ้งลงมา ก็จะไม่เห็นหน้าหมอนะเพราะระดับที่ไฟมันอ่าดิ่งลงมาเนี่ย มันก็จะเห็นแค่ตัวผู้หญิงนะฮะ ถ้าไม่ยื่นหน้าเข้าไปเนี่ยก็จะไม่เห็นเราเลยเพราะว่าเราก็จะอยู่ในความมืด ก็ให้ผู้หญิงคนนี้นอน แล้วก็นำลูกตุ้มนะฮะลูกตุ้มที่ทางต่างประเทศเขาใช้เนี่ยมาแกว่ง แกว่งไปแกว่งมาแกว่งแกว่งไปแกว่งมาแล้วให้ผู้หญิงคนนี้มอง เป็นการสะกดจิตนะฮะในเบื้องต้นเพราะเขา ใช้วิธีนี้กับคนที่มีเคสหนักๆจริงๆนะฮะ พอหลังจากนั้นไปได้สักประมาณสิบนาทีนะผู้หญิงคนนี้ก็เลยเข้าไปอยู่ในภวังค์ของการสะกดจิต ผู้หญิงคนนี้เขาร้องไห้ แล้วเขาก็ยกมือพนม แล้วเขาก็พูดว่า ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษอยู่สามคำ แล้วคุณหมอก็บอกว่า ขอโทษเรื่องอะไร บอกได้ไหมว่าขอโทษเรื่องอะไร ผู้หญิงท่านนี้ก็พูดว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันขอโทษฉันขอโทษ ฉันขอโทษ มันทำฉันมันทำฉันฉันขอโทษอะไรเงี้ย ทีนี้คุณหมอก็บอกว่าขอโทษเรื่องอะไร บอกได้ไหม บอกหน่อยสิอะไรเงี้ยเหมือนซักกันนะฮะผู้หญิงก็ไม่พูดอ่ะพูดอยู่คำนี้คำเดียวเนี่ย พอจังหวะนั้นนะฮะ ที่คุณหมอเนี่ยพูดไปว่าเขา ซักถามอะไรคุยกันเรียบร้อยเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันไม่มีเสียงตอบรับนะจากผู้หญิงเนี่ยก็คุณหมอก็ถามนะ ก็รู้สึกว่าเคสเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าหนักใจนะอึดอัด พอหลังจากการพูดสนทนาแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ตอบนะแล้วก็ยังอยู่ในภวังค์เนี่ย แล้วคุณหมอก็ถามว่าบอกได้ไหมบอกได้ไหม ปรากฏว่าเก้าอี้นะฮะที่มันอยู่ ตรงกันข้ามกับหมอนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่จะมานอนเนี่ยมันจะมีเก้าอี้นั่งของผู้หญิงท่านนี้นะ มันขยับ ขยับออกนะ แล้วก็มีผู้ชายท่านหนึ่ง ที่โพกหัว ด้วยผ้าสีต่างๆเนี่ยเป็นผ้าขาวม้าผ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาชะโงกหน้าออกมา จากความมืดนะเข้ามาในแสงนั้น แล้วเขาก็พูดว่า มันมีชู้ กูจึงตามมันมาพูดอย่างนี้ โอ้โหเท่านั้นแหละ หมอเอ๋เนี่ยสะดุ้งแล้วก็หงายท้องลงไปนะฮะ ไปนั่งบนเก้าอี้ที่ตัวเองนั่งอยู่นะฮะ เพราะปกติยืนนะยืนถามอะ แล้วก็สะกดจิตไปด้วยอะโอ้โหคุณหมอเอ๋บอก ผมไม่เคยตกใจอย่างนี้ ทั้งชีวิตเนี่ยครั้งนี้ผมตกใจที่สุดเลย แล้วผมก็ไม่ ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งสิ่งนี้มันคืออะไร แล้วประตูเนี่ยที่เข้ามานี่มันไม่มีใครสามารถเข้ามาได้นะเพราะเขาล็อกแบบล็อกล็อกดีอ่ะไม่มีใครกล้าเข้ามาได้แล้วผู้ชายคนนี้ก็ยื่นหน้าออกมาพร้อมกับหน้าตาที่มันดำคล้ำแบบ เหมือนคนที่ตายมานานแล้วน่ะเป็นสีเขียวออกม่วงนะฮะ แล้วคุณหมอก็แบบตกใจในภวังค์ก็ร้องตะโกนร้อง พอร้องตะโกนผู้หญิงคนนี้เขาก็สะดุ้งตื่นจากภวังค์ในในการสะกดจิตนะฮะ แล้วเขาก็ยกมือไหว้หมอแล้วเขาก็ร้องไห้ แล้วเขาบอกว่าหนูขอโทษหนูรู้แล้วว่าหนูเป็นอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอเขาก็ อึ้งนะฮะอึ้งอยู่พักใหญ่ๆเลยแล้วผู้ชายคนนั้นนะก็หายไปจากสิ่งตรงนั้นนะ แล้วคุณหมอเอก็บอกว่า ถ้าคุณรู้แล้วในสิ่งที่คุณเป็นเนี่ย คุณก็กลับไปขอเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ตามที่คนไทยเขาจัดการกันนะ ตัวคุณหมอเอนี่ก็ไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกันนะเพราะว่าไปโตเมืองนอกไปเรียนเมืองนอกอะไรแล้วแต่เนี่ยแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นคนไทยนะ ผู้หญิงท่านนี้ก็เลยกราบลาแล้วก็บอกว่า หนูขอกลับบ้านแล้วหนูรู้แล้วว่าเป็นยังไง ต่อไปนี้เดี๋ยวหนูเนี่ย จะไป บวชชี บวชถือศีลภาวนานะฮะในแบบศาสนาพุทธนะฮะ ก็จะไปบอกกับแฟนว่าในสิ่งสิ่งนี้เมื่อชาติที่แล้วเนี่ยหนูเคยเป็นคนพุทธ แล้วก็เคยไปทำกรรมมาเขา เหมือนว่าโดนฝรั่งอ่ะต่างชาติที่เข้ามาในสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่รู้นะมันเป็นยังไง ก็บอกว่าโดนฝรั่งท่านเนี้ยข่มขืน แล้วผู้ชายท่านเนี้ยก็โดนฆ่านะ คือในในภวังค์ที่เขาลึกเข้าไปในการสะกดจิตอะ ว่าแฟนเขาเนี่ยโดนฆ่าแล้วแฟนเขาเข้าใจผิดว่าผู้หญิงท่านเนี้ย ไปมีชู้กับฝรั่งแล้วให้ฝรั่งมาฆ่าตัวเอง มันก็เลยผูกจิตกันโดยที่มันไม่ได้ขอขมากรรมต่อกันนะ จนมาถึงภพชาตินี้นะฮะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างมากๆเลยแล้วคุณหมอท่านเนี้ยคุณหมอเอเนี่ย คือเขาเป็นคุณหมอที่เขาเปิดเผยตัวเองไม่ได้นะเพราะเรื่องพวกนี้มันเล่าให้ใครฟังไม่ได้แล้วก็บอกว่าอยากให้คุณเนตรมาถ่ายทอดมากๆเลย เพราะมันเป็นเรื่องเดียวในชีวิตของเขาที่เขา เห็นผีจัดจะแบบนี้ แล้วทุกวันนี้คุณหมอเอก็ คล้องพระนะ คล้องพระคล้องท้าวเวสสุวรรณด้วย นี่แหละฮะก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ คุณหมอเขามาถ่ายทอดให้เราฟังก็เป็นวิทยาทานความรู้นะฮะเกี่ยวกับการสะกดจิตอะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้าผิดพลาดประการใดไปพี่เนตรต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับคุณหมอเนาะเราก็บางครั้งเขาไม่กล้ามาเล่าหรอกเพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นคุณหมอเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์โดยตรงเพราะต้องใช้การพูดโน้มน้าวจิตใจกับคนนะฮะ ก็ถ้าเกิดมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ขาดความเชื่อถือไปว่าเอ้ยเชื่อสิ่งนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละฮะก็เป็นเรื่องราวที่พี่เนตรเอานำมาฝากอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เรื่องสะกดจิต